ผมชื่อบอสครับ อายุ 14 ปีครับ ตอนนี้อยู่ชั้นม.2 ครับ รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ไม่คิดว่าจะเข้ามาถึงรอบนี้ได้ครับ สิ่งที่ชอบก็คือมีการลงทุนหลากหลายแบบดีครับ ให้เราเลือกได้ว่าจะลงทุนแบบไหน แบบไหนคุ้ม แบบไหนไม่คุ้มครับ ผมก็มีโอกาสลงทุนหลากหลายแบบเลยครับ แต่ส่วนใหญ่ผมชอบลงทุนแบบสินทรัพย์เก็งกำไรมากกว่าครับ ผมลงทุนทีไรได้ตลอดเลยครับ ตอนนี้ก็ยังคิดแค่ออมเงินเฉยๆครับ วิธีออมเงินนะครับตอนยังไม่ได้คิดลงทุนอะไรครับ เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ เพราะในเกมมันสนุกครับ ถ้าเราไปเรียนเฉยๆมันจะน่าเบื่อครับ แต่ในเกมมันทำให้ความรู้สนุกขึ้นครับ อยากให้เกมมันขยายใหญ่ได้กว่านี้ครับแบบไปไกลได้กว่านี้ครับ หลายๆประเทศก็ดีครับ สนุกดีครับ ก็มาเล่นได้นะครับ เกม Make a Move ได้ความรู้ได้ความสนุก สนุกมากครับ